ฮักเอื้อยโทลา ไปตาไทบ้านเพิ่นเว้า ถึงว่านั้นเอื้อยจะเฒ่า ถึงเฒ่าก็ยัง ใจ ทักทายอีกแล้วจ้า ทักทายตอนบ่ายๆเด้อมื้อนี้ก็สิมาตำ ตำ ตำมะขามพี่น้อง ตำมะขามตั้งแต่ตอนนู้นนั่นไหม โอ้ย นั่งไม่ค่อยสุภาพเอาศีลมาปกก่อน อ่า นี่ ตำมะขามพี่น้อง Sitter nu.
Fortjener det.
Sitter nu, skat. Sitter nu her. Her, her, se. Kig på telefon også.
Jeg sørger for ikke. Jeg sørger for ikke at ringe. Jeg tør ikke ringe.
ไม่แค่บอกว่าบ่อันนั้น บ่อยากนั่งบ่นั่น หายไปเอาอีกอย่างหนึ่งมาอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง ฮักเอื้อยทอลา อย่าไปซ่าไทบ้านเพิ่นเว้าอันนี้คือเราตำ ตำมะขามเด้อมะขามมาจากแต่บ้านนะ อาทิตย์ที่แล้วพุ่นนะพี่น้อง มะขามน้อย ตำไปเลย มีอะไรก็ใส่ไป บักพริกกันในสวนเด้อ พริกในสวน นั่นน่ะ
Måske skulle du have, have et, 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 et sidste til, en sidste ting fra Thailand. Ja.
โอ้ยนั่นเนี่ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆจะโดนกระเทือน
Hvad for noget?
ตำ โอ้ยกลิ่น ใส่บักพริกก่อน ใส่ไปแล้วสามหน่วย ใส่อีกหน่วยหนึ่ง สูตรสูตรของค่อย สูตรเองตำเองกินเองพี่น้อง ใส่บักพริกดิบ ใส่พริกในสวนนั่นแหละ ไม่ต้องไปที่ไหน เออ
Det er rigtig dejligt hyggeligt det her. Prøv at se, der er ikke nogen, der er ikke nogen, der, der er her.
<laughs> มีอะไรเราก็ใส่ไป
Der er ingen, der er her. Er det rigtigt?
<laughs> มีแค่สต็อป แล้วก็จะตำมีมะเขือมะเขือในสวนก็จะตำไป ตำมะขามใส่มะขามใส่มะเขือ ใส่มะเขือ
Jeg er nødt til at lige at ordne lidt.
นี่มีแค่สิคนแค่แค่ เตะ
Hvad siger du?
สิ มะเขือมีมะเขือเทศกับสิใส่ไหมพี่น้อง ใส่ในใส่มันเป็นนัวนัวเนาะ จริงๆเขาโอ้จริง ๆ เราต้องใส่นะใส่ให้มันเปรี้ยวๆจักมีหยังมีหยังก็ใส่ไปโหลดพี่น้องมีอะไรก็ใส่ไป
Elsker du mig, skat? Hallo?
กินเองนักเลงพอตามอย่างไม่แค่ค่อยคิดกันแล้วเดี๋ยวนี้
Jeg skal først have et kys.
Kom her, se, jeg laver video også her, du skal den.
เนี่ยที่ตำใส่ให้มันนัวนัว
Jeg har, jeg har fået et kys, hvis jeg, hvis jeg, hvis, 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 hvis øh, jeg holder kæft. Det var virkelig ikke så godt.
หารับไฟ
Skal jeg hjælpe noget? Jeg vil gerne det arbejde.
อ่ะตำค่อยๆนะเบาๆแค่อู้ลิพอจะตำจะค่อยไม่กระเด็นชีลี่ด้วยอ่ะตำค่อยๆเอออู้ลิไม่ค่อยตำซอยพี่ น้อง
Men er det ikke meget godt, at jeg gør det?
อย่าอ่ะตำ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 มันก็แสบเนาะมีอะไรก็ใส่นั้นตำกล้วยพอพอตับตับอย่านูอย่าแค่หนึ่งอย่าพกไม่มีใครกินน้ำดอกกินผู้เดียวนี่แหละแล้วเราก็จะใส่น้ำปลานะจ๊ะเอาก็จะใส่น้ำปลาร้าได้พี่น้องน้ำปลาร้าหนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะโอ้ยช้อนโต๊ะหน่อยๆอุ้ยกลิ่นไม่ต้องพูดถึงอบอวนชวนไปถึง
Sara?
หยังเจ้า ใช่ใช่
Er det, er, er det, er
เสียเสียเสีย Jeg skal have den her for มันกระสิบ
Og hvis du ordner det, så
แต่มันตุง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 
skal jeg fandme have aftensmad.
มีอะไรกันอัพเป็นสมัยหนูกินกาแฟกันแล้วพี่น้อง เลยเนาะ
Prøv lige at se, hvor flot vi har det.
โอ้ยขนาดเสียงตำก็ยังแสบขนาดนี้เด้ตุเจ้า
Prøv at se, prøv at se, hvor flot vi har her.
สูตร อะไรเนี่ย
Prøv at se, prøv at se, prøv lige at se her.
สูตรอยากทำเองสูตรมีอะไรใส่หมด ตำตำมะขามสูตร
Er det, er det ikke, er det, er, er det ikke flot? Ja.
ไม่ใช่สิจะก็สมัยพอกินเองนักเลงพอได้กินเองนะพี่น้องอืมปลาปังคือเปรี้ยวแท้
Kan vi, kan vi lave sådan noget sådan i aften? I, noget i, i aften?
อ๋อแล้ววิสกาแล้วเฮวสวนเฮ็ดเดสวน
Hvad skal vi, hvad skal vi med det? Hvad siger vi, skal vi lave så?
อืม
Hvad, jeg, altså, jeg vil også gerne spise mad, ikke også? Altså, hvad, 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 skal, hvad, skal jeg, hvad skal jeg spise?
วิสวิสวิสอาฟตัน
Okay.
ให้เขาดูก่อนเออ
Det er meget, meget svært, det her. Se, prøv at se for lidt, jeg er meget, jeg er meget, jeg, jeg kan kun, det er kun mig, der får, for, for, for besked. Hallo, hallo, hallo. Det er, nu er jeg det. Det er,
<laughs> นี่แกยันแล้วไม่ เห็นเจ้าของเลยพี่
det, det er kun, det er kun min, det er kun.
น้อง
Så.
นี่ตำตำมะขามเด้อพี่น้อง
Prøv at se engang, hvor flot det er.
เมนูนี้เราจะขอกินตำมะขามก่อนนะคะโอเคนะจ๊ะเอาไม่แค่พ่อแล้วก็สิปิดแล้วมันหาหน้าที่เราเดี๋ยวคนเขาสิรำคาญชดตัวนั้น นะ
Sådan, se det er. Prøv lige at se, hvordan nu den bliver lidt sjovere.
โอ้โอ้ stop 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 ก่อนเดี๋ยวก่อนจะไปชด
Hov.
stop ก่อนสวัสดีค่ะตำมะขามจ้า